พรพรรณลั่นสู้โปแลนด์เต็มที่ วอลเลย์สาวไทยลุย VNL สองพันยี่สิบห้า ตุรกีไร้สามตัวหลัก ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดนำทีม volleyball หญิงไทยเปิดใจ พร้อมสู้โปแลนด์ในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรก ขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่างตุรกีไร้สาม star ดังในสนามแรก ความเคลื่อนไหวของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยก่อนลงแข่งขันศึก volleyball ชาติลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมานักตบสาวไทยเดินทางเข้าศูนย์กีฬาสโมสร volleyball ปักกิ่งเพื่อเข้าสู่ระบบของฝ่ายจัดการแข่งขัน โดยมีแฟน volleyball แดนมังกรให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ในวันเดียวกันได้มีการแถลงข่าวก่อนเปิดฉากการแข่งขัน โดยแต่ละประเทศส่งตัวแทนร่วมงาน ซึ่งทีมชาติไทยส่ง ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตประจำทีมเข้าร่วมโดยเจ้าตัวกล่าวถึงนัดแรกที่ต้องพบกับโปแลนด์ ว่าหลังแถลงข่าวทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันหลักภายในสนามกีฬาแห่งชาติเบิร์ดเอสเนสที่เคยใช้จัดโอลิมปิกเกม สองพันแปด ขณะเดียวกันทีมชาติตุรกีคู่แข่งสำคัญอันดับสี่ของโลก ซึ่งจะพบไทยในวันที่ หก มิถุนายนเวลา สิบแปด สามสิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สร้างความประหลาดใจด้วยการไม่ใส่ชื่อ สาม super star อย่างเมลิซาวากัส เอบราคาราคูด และเซรากูเนส ในการแข่งขันสนามแรก โดยเฮดโค้ชแดเนียลซานตารีตัดสินใจให้โอกาสนักตบดาวรุ่งอย่างอเล็กเซียคารูทาซู ฮันเดบาลาดิน ซิมเกอาเคิร์ตและเอลิซาฮินลงสนามแทนสถานการณ์นี้อาจกลายเป็นโอกาสทองของทีมชาติไทย ในการลุ้นแต้มสำคัญจากหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เวียนปีนี้ โปรแกรมการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกของทีมชาติไทย วันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาพบ โปแลนด์ วันที่ ห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาพบ เบลเยียม วันที่ หก มิถุนายน เวลา สิบแปด นาฬิกาสามสิบ นาทีพบ ตุรกี วันที่ แปด มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาพบ ฝรั่งเศส